ครับมื้อนี้จากกินบักทุเรียนกันเล่าไปฮอดการบ้านการเมือง ไล่แล่นไปหาฮอดพระตามฮอดวัดฮอดวาไป ก็เว้าให้ฟังซื่อนี่ล่ะว่า แถมท้ายจักหน่อยหนึ่ง คนเฮาเกิดมานี่ หาอยู่หากิน คันหาเงินมาได้เฮ็ดจั่งใดโบราณเพิ่นสอนว่าคันมาเฮาคันลูกผัวสมัยแต่กี้มีแต่ผู้ชายได้ไปหาเงินหาทองหาอยู่แนวอยู่แนวกินนะผู้หญิงสิเฝ้าบ้าน เฝ้าเรือน เพิ่นว่าคันผัวขวนขวายได้มาเรือนน่ะหีบเบิ่งให้เจ้าคิดสลาดรู้เรือนใกล้แจกปัน แบ่งสามไว้ปันเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งนั้นถวายไว้ใส่เรือน ส่วนหนึ่งแบ่งแจกให้มหาเถรท่านทอดส่วนหนึ่งญาติพี่น้องลุงป้าคู่สู่คน เพิ่นสอนไว้แต่กี้สอนผู้หญิง คันผัวหามาได้มาเรือนให้หีบเบิ่งให้ฟ้าวเบิ่ง ให้คิดสลาดรู้เรือนใกล้แจกปัน เพิ่นว่าเขา มีปลาช่อนอยู่หนึ่งตัวทำอย่างไรถึงจะกินได้นานว่าซั่นผู้ลางคนว่าไปย่างไว้ไปเฮ็ดปลาแดกไว้ บัดนี้ตำราปริศนาธรรมผู้เฒ่าบอกว่าให้ต้ม เฮ็ดหยังก็ได้แล้วก็แจกบ้านข้างๆกัน แจกไว้ ยามเพิ่นมีเพิ่นก็ให้เรากิน ยามเรามีเราก็ต้องให้เพิ่นกินเพิ่นว่านี่ได้กินโดนเพิ่นว่า ปลาตัวเดียวได้กินโดน ญ้อนแจกปันปริศนาธรรมให้เจ้าคิดสลาดรู้เรือนใกล้แจกปัน แบ่งสามไว้ปันเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งนั้นถนอมไว้ใส่เรือน หมายว่ากินอยากเจ้าของ ส่วนหนึ่งแบ่งแจกให้มหาเถรท่านทอด นั่นก็หมายถึงว่าให้พระสงฆ์เขาเจ้าอยู่วัดอยู่วาได้กินนำ ส่วนหนึ่งญาติพี่น้องลุงป้าคู่สู่คนแจกลุงแจกป้า ถมบุญถมคุณพ่อแม่เฮา อันนี้อันหนึ่ง อันนี้ตำราหนึ่ง เพิ่นก็ว่า หาไปเฮ็ดหยังเงินหาไปเฮ็ดหยังทองหาไปเฮ็ดหยังข้าวของเงินทอง เพิ่นก็ว่าหนึ่งเอาไปถิ่มลงคลอง สองไปป้อนปากงูเห่า สามเอาไปใช้หนี้เก่าสี่เอาไว้สะสม เป็นปริศนาธรรมคือกันผมเล่าไปในไลฟ์สดเมื่อวานนี่ ถิ่มลงคลองหมายความว่าใดถิ่มลงคลองคือกินใส่ท้องเฮานี่ล่ะ กินลงไปกินแล้วก็ขี้ออก บำรุงร่างกายเอาไว้เพื่อให้ปฏิบัติธรรมทำคุณงามความดี คันบ่ทำงามความดีก็ซ้ำถิ่มลงคลองซื่อๆนี่ล่ะบ่มีประโยชน์หยังคันพาร่างกายวาจาใจไปทำความดีก็มีประโยชน์ต่อโลก
ไปคลองถม
บ่แม่นไปคลองลงห้วยลงหนองลงคลองลงบึงเด้
คลองถมเหรอไปคลองถมเหรอ
บ่แม่นคลองถมเด้ หนึ่งเอาไปถิ่มลงคลอง สอง เอ่อป้อนเข้าปากงูเห่าเพิ่นว่าให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงญาติพี่น้อง คนใกล้ชิดสนิทกัน เออ หั่นเห็นบ่ป้อนเข้าปากงูเห่า คันว่าสมมุติว่าได้มาแล้วบ่ให้ลูกเด้บัดนี้บ่ให้เมียเด้บัดนี้มันก็สิเห่าเห่าฟ้อฟ้อแล้วด่าจ่มอะ เพราะว่าผู้หญิงมีหน้าที่จ่มเป็นหน้าที่หลักของเขา ลองบ่ให้เขาเบิ่งแหมพ่อ เพราะนั้นต้อง ตอนเข้าปากงูเห่าบ่ให้มันกัดเฮา เออ คันเฮาบ่ให้มันกัดโลดแหล้วผู้หญิงเนาะ เพราะว่าผู้หญิงเนาะยิงอย่างเดียวเนาะ เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแล้วบ่มีปืนดอกคันยิงเก่งปากอะ นั่นป้อนเข้าปากงูเห่าบ่ให้ขู่บ่ให้ฟ้อ <laughs> ถิ่มลงคลองป้อนเข้าปากงูเห่า
ฝรั่งอยู่ไหนเนาะเมียฝรั่งมาฟัง
ยัดปากไว้ ลูกเมียน่ะยัดปากกันไว้มันได้เงินแล้วมันก็สิมิดจีรีละเออ ถิ่มลงคลองป่อนเข้าปากงูเห่าใช้หนี้เก่าวะนี่ อันที่สาม หนี้ธนาคารบ่หนี้หยังบ่นั่นเป็นธรรมดาของเรา ถือว่าถิ่มลงคลองหั้นซุมหนี้ส่วนตัวของเราเนี่ย คำว่าใช้หนี้เก่าปริศนาธรรมเพิ่นก็บอกว่าให้เลี้ยงดูพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ถือว่าเพิ่นนั่นเป็นผู้มีพระคุณต่อเราเราต้องใช้หนี้ทดทดแทนบุญคุณเพิ่น นิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายคนดีกตัญญูซื่อบ่ได้เด้ครับกตัญญูคือรู้ รู้อยู่แต่บ่เฮ็ดแม่พี่นก รู้อยู่ว่าพ่อแม่มีบุญคุณแต่ว่าบ่ซื้อมาสู่กินจักเที่ย ข้อยรู้จักบุญคุณเจ้าอยู่ดอกแม่เวลาเจ้าเลี้ยงข้อยมา ลำบากขนาดใดท้องแปดเดือนเก้าเดือนเจ้าก็ทนเอา ได้อยู่ไฟอยู่ฟืน เอ่อป้อนข้าวป้อนน้ำยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็พาไปหาหมอหาหมอบ่ได้หลับบ่ได้นอนรู้จักปานหยัง หั้งบ่มีซื้อนำมาสู่เพิ่นกินจักเทื่อเขาว่ารู้แต่คุณ แต่ว่ากตเวที
อันนั้นละปากนักการเมือง
ครับรู้แต่ไม่ทำ พ่อตาว่าหั่นล่ะปากนักการเมืองว่าซั่น บัดนี้รู้ไม่ทำเปรียบด้วยไม่รู้อะไรเลยที่เพิ่นว่ารู้แล้วบ่เฮ็ดนั่นแหมรู้แล้วตาพะโล้จั่งซี้แหม
รู้หมดนั่นละ รู้หมด
อืม รู้แล้วไม่ทำรู้ไม่ทำเปรียบด้วยไม่รู้อะไรเลย บัดนี้สิรู้คุณเพิ่นตอนเพิ่นตายพุ่นติบัดนี้พ่อแม่บัดน่ะคันพ่อแม่ตายแล้วให้วันวันหรือพ่อแม่ป่วยเดะบัดนี้ พ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยมาให้แม่เจ้าอยากกินหยัง มายามกันเดะหุ้มกันมายามเดะบัดเพิ่นสิตายอยากได้สมบัติเพิ่นนั่นแหม
จุดธูปให้เขาก็เอิ้นเพื่อนมากินก็ได้ดอก
เออมา เพิ่นเพิ่นบ่ทันตายตอนเพิ่นบ่ทันตายตอนกำลังป่วยเงียบๆอยู่นั่นมายามเพิ่นหวังว่าเพิ่นสิมอบพินัยกรรมให้เจ้าของหั้นนะคันบ่มาก็ย้านบ่ได้สมบัติบัดนี้ ถามนี่บัดนี้อีแม่เจ้าอยากกินหยังอยากกินหยังหิ้วเป็นพวงเป็นพวงมาจักบักเงาะบักอั่นทุเรียนเด้บัดนี้
อืม
เลาสิกินหยังเลาสิตายแล้วเนาะหันใจแวบแวบแวบอยู่เนาะ
ล็อก หายใจปลาอยู่ติ
ฮ้วยลาบช้างใส่ยอดยางเลาก็บ่กินเด้อสิบอกให้สิว่าแต่บักทุเรียน เออ ยอดยางอยู่สูงปานใดจะปีนขึ้นมามันลาบซิโล <laughs> มึงสิลาบช้างใส่ยอดยางกูกินกูก็บ่อยากแล้วว่ากูสิตายแล้วหั่นน่ะอวสานสุดสิ้นการลำสิได้จากแล้วชีวิตมันสิไปแล้ว บทสุดท้ายของชีวิตแล้วมันบ่อยากได้หยังแล้ว เจ้าสิลาบช้างใส่ยอดยางมาเพิ่นก็บ่กินเพิ่นว่า เก่งบ่ <laughs> ยอดยางอยู่สูงๆปีนขึ้นไปเอาแม่ นั่นบ่กินกินไม่ได้ถ้าอยากให้กินก็ต้องกินตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ เอามาเถอะแม่ อันบักมี่บักม่วง หน่วยหนึ่งเพิ่นก็แซ่บเด้ลูกเว้าลูกเอามาให้กินมื้อหนึ่งเว้าอยู่แปดปีพู้นน่ะ
หาบ่ได้บ่มีเวลายาก
เอ้ยผมซื้อ ผมซื้อฟานไปให้เฒ่าแม่ลาบ เดือนเมษาปีนี้ฮอดเดือนเมษาปีหน้ายังเจ้ายังกินบ่ทันเบิดอยู่ฟานจั่งใด๋ก็ว่ากินบ่ทันเบิดเอ้ย
เว้าบ่เซา ฮอดเดือนเมษา
เมษาปีกายนี่เขาเอาฟานมาลาบสู่กินปีนี้สิได้กินบ่น้อว่าซั่น ซุมผู้เฒ่าก็มาเดะมาหุ้มกันน่ะเขาสิมาบ่ล่ะแม่ใหญ่ เออซุมผู้เฒ่านำกันน่ะ เขาสิมาบ่ล่ะปีนี้เราสิได้กินลาบฟานบ่ซั้น เพิ่นก็ถามเราเดะบัดนี้ สูสิมาบ่สู <laughs> สิได้ลาบฟานมาบ่เราก็เอาไปคิดว่าเพิ่นอยากแม่นบ่บ่ได้เอาไปคุมื้อดอกของแปลกแปลกปีละเทื่อ ก็ได้ซื้อไป ทุกมื้อนี้มันแฮ่งมีฟานเลี้ยงบ่บ่อยากฟานเลี้ยง เจ้าฟันเองไปเพิ่นกินซั่นล่ะ ฟันเองอ่ะ <coughs> นี่คือเพิ่นว่าถมบุญคุณพ่อแม่กตัญญูแล้วก็ต้องกตเวทีรู้แล้วก็ต้องตอบแทนคุณบ่แม่นรู้ซื่อๆโอ้ยทั้งเว้านี่ดีปานหยังคิดแม่จังซั่นคิดแม่ว่าแม่จังซี่ แต่บ่มาหายามเพิ่นจักเทื่อ คันมาก็ว่าซั่น
บัดเพิ่นตายแล้ว บัดเพิ่นตายแล้วรู้หมดว่าเพิ่นมักหยัง
บัดนี้ บัดนี้คันเพิ่นตายแล้วบัดนี้มาเดะบัดนี้หาข้าวให้แม่เรากินไปข้างโลงถามกันดีดี
อืม อันนี้เรามักเด้นี่
อันนี้อันนี้อีแม่มักเอาใส่เราไป
อืม
อันนี้อีแม่มักเอาใส่เราไป
อืม
ไปหาไว้ข้างโลงไปซานเหล้าก็มีลางอันนั้นหาข้าวให้เพิ่นกินเลาสิกินจั่งใดก็มีแต่หมากับมดกับแมวก็ขี้เกียจแล้วมาตอดกันอยู่หั่น แมงวันมาตอมขี้เกียจมากินแมงวันอินเผิ้งอยู่หั่น เพิ่นมาสิกินเป็นเพิ่นตายแล้วนอนอยู่โลงหั่นแหมประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนหั่นแหม ร่างอันปราศจากวิญญาณประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนเขาไปเผาก็ยังบ่แล่นหนีอยู่เนาะสิว่าแต่อยาก เขาไปเผาก็นอนเซยพู้นแหล้วนักเลงพร้อมพู้นแหล้ว
ไฟร้อนปานใดติ
<laughs> ไฟไหม้ปานใดก็มันบ่ตายแล้วอุ้ยหยัง ประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนปราศจากวิญญาณการรับรู้แล้ว เอาไปสู่มันกินบัดนี้ซุมนึงแล้วบัดนี้บุญข้าวสากบัดนี้ แห่กันมาแล้วเอ้ยปีนี้คิดฮอดอีแม่ เอ่อเจ้าสิเฮ็ดดอกไปเจ้าเฮ็ดบุญข้าวสากบ่เจ้าซื้อศีลไปสังฆทานบ่ เจ้าอั่นห่อแล้วไปข้าวใหญ่ข้าวน้อยน่ะ
อืม
คือว่ามันแม่เจ้าของเป็นผีบริษัทจั่งใดบุนี่สิพายกระตามาเห็นเขาลำดอกว่า อันนี้เว้าถึงถึงทั้งคนเจ้าของเองพอที่ซุบ่กินบ่ทานนั่นน่ะ บัดนี้ถ่ายกินนำลูกนำเต้าบัดนี้ลูกเต้าบ่ไปก็ให้วันๆก็มีวิญญาณล่องลอยน่ะ เออบ่กินนำเขาแล้วมันของไผของมันเนาะนำก่อนตายจะบ่เฮ็ดเอาไว้เนาะ นั่น นี่ลูกเต้าก็ลืมเพราะว่าบ่ได้สอนกตัญญูกตเวทีให้ลูก ไว้อันนี้ก็มีส่วนหนึ่ง สอนมันโลดลูกก็อย่าไปนั่นคันฮักมันให้สอนให้ให้ให้ด่าให้จ่ม คันซังมันก็บ่ต้องให้บ่ต้องด่าบ่ต้องจ่มบ่ต้องสอน แต่แต่มันสิเฮ็ดสิเฮ็ดทำเอิ้นว่าคนพ่อแม่รังแกลูกหั้นนะ คันเราต้องให้ต้องด่าต้องจ่มต้องเว้าเป็นของธรรมดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์มีหน้าที่สอนลูกศิษย์ ให้ด่าจ่มตามธรรมชาติของมัน เนาะ อันนี้เว้าสู่กันฟัง ถิ่มลงคลองป้อนข้าวปากงูเห่าใส่หนี้เก่านี่ล่ะเลี้ยงดูพ่อแม่สำคัญโดยเฉพาะชาวจีนเนาะ ชาวจีนเขาจะเน้นเรื่องกตัญญูชาวจีนเล่นเรื่องกตัญญูกตเวทีมากผมเคยไป
คุณต้องยกไว้
ทดแทนบุญคุณครับ บุญคุณต้องทดแทนหนี้แค้นต้องชำระหนังจีนว่านะ ดื่มคนรู้ใจเหมือนจอกก็ไม่เมานั่นล่ะ อันมันตำราจีนเพิ่น นี่ก็ต้องสอนเรื่องกตัญญูกตเวทีพุทธเจ้าก็สอนพุทธเจ้าก็สอนเรื่องกตัญญูนิมิตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูคือรู้คุณกตเวทีการตอบแทนคุณเป็นเครื่องหมายของคนดีพุทธเจ้าสอนนี่นี่บนผู้อื่น สองพันหกร้อย กว่าปีแล้วเพิ่นสอนมานี่ยังเป็นจริงเสมอ คำสอนพุทธเจ้าบ่มีผู้คัดค้านได้ หนึ่งถิ่มลงคลองกินเองสองป้อนกระปากของเฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่ให้มันกัดมันตอดบ่ให้มันด่ามันจม สามใช้หนี้เก่าสมบุญคุณพ่อแม่ผู้มีพระคุณลุงป้าน้าอาผู้เลี้ยงเฮามา จนใหญ่จนสูงเท่าปานนี้ อันที่สี่สะสม ถิ่มลงคลองป่อนกับผักงูเห่า ใช้หนี้เก่าแล้วก็สะสม สะสมนี่สำคัญคือกันเด้สะสมเฮ็ดจั่งใดไปฝากธนาคารบ่ บ่แม่นฝากธนาคารก็ถือว่าเป็นถิ่มลงคลองคือเก่าคันไว้เพื่อเจ้าของ คำว่าสะสมนี่ก็คือ เฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลบำรุงพระพุทธศาสนา พ่อแม่พี่น้องเฮาเพิ่นก็นับถือพระพุทธศาสนามาเฮาต้องทนุบำรุงพระพุทธศาสนานั่นคือสะสมบุญ เอ่อการสั่งสมบุญการสั่งสมบุญนำสุขมาให้ เฮาก็ต้องกินต้องทานแจกทานไว้เพื่อบุญ กุศลศาสนาเฮา สิได้ ไปใช้ไปบริโภคไปกินสิ่งที่เฮาทานไว้ คนที่ตายแล้วฟื้นหลายคนบอกว่าคนบ่กินบ่ทานไปขอกินหยังเขาก็บ่ให้กิน นิทานเรื่องนกกระยางขาวนี่ ผู้เมียใหญ่นี่ว่าเจ้าของเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติบ่ไปวัดจักเที่ยผู้เมียน้อยเนี่ยไปวัดคู่มื้อ เพิ่นก็ท่าจะแต่งตัวอยู่เทิงวิหารเทิงบ้านพักเพิ่นพุ่นน่ะแนมเบิ่งแต่เขาไปวัดคู่มื้อคู่มื้อตายไป ผู้เมียน้อยได้เป็นนางฟ้ากับผัว ผู้เมียใหญ่ได้เป็นนกกระยางขาวหากินปลาอยู่ข้างสระพี่ ผู้ผัวก็คิดฮอดเมียได้บัด เมียกูอยู่ไสอยู่ไสส่องลงมาเมียเราเป็นนกกระยางขาวยืนเทเลอยู่กลางน้ำพี่ ตอดกินปลาโปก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 อยู่ นั่นเห็นบ่ ก็เป็นจังซั่นแหละ เมื่อเป็นจังซั่นปุ๊บก็ นางนกกระยางขาวเฮ็ดจังไดครับบัดนี้ ผัวก็มาบอกพุ่นเด้ออยู่สวรรค์พุ่นเด้อมันสิดีจังซั่นจังซี่ นกกระยางขาวก็เชื่อผัวเฮ็ดจังไดล่ะเหือบำเพ็ญศีลตัวรักษาศีลตัวปาณาติบาตอย่าฆ่าเด้อปลาตัวใดมันตายมันเน่ามันลอยมาค่อยกินปลาตัวใดมันบินอยู่อย่าไปใจมันได้มันสิเป็นบาปเพิ่นก็รักษาศีลในนกกระยางขาว บอกปาณาติบาตไม่ทำปาณาติบาต นกกระยางขาวก็เลย ตาย อดอาหารตายแต่เราก็ภูมิใจเด้ เราก็ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวงสวรรค์ เห็นบ่คันปีติยินดีไปสวรรค์คันทุกข์ยากปากหมองลำบากกายมีความทุกข์ทรมานกายวาจาใจไปนรก เห็นบ่ ปีติในผลบุญที่เจ้าของละชั่วทำดีแล้วก็ไปขึ้นสวรรค์ อยู่นำผัวเราพุ่นย่องยี่ยองพุ่นละ นี่เพิ่นว่าเอาไว้เป็นสะสมเป็นทรัพย์สมบัติไว้กินของเขาเจ้าของในภายภาคหน้า การทานเป็นโภคทรัพย์ สะสมไว้ในภายภาคหน้าชาตินี้ก็เป็นคนอยู่ดีกินดีอยู่แซ่บกินแซ่บไปทางใดก็บ่อดบ่อยาก ย้อนผลบุญสุนทาน คนบ่ให้คนจักเทื่อเขาก็บ่ให้กินคือกันเด้อ คันคนให้คนไปไสเพิ่นก็เอิ้นกินเอิ้นเลากินแหน่ เออไปหาเลาเลาดีดีเด้บ้านนั่นน่ะบ้านเลาน่ะ เขาสิว่าจั่งซั้นคนขี้ถี่นี่ ว่าอย่าไปเอิ้นหัวมันกินเถาะไปเรือนมันมันก็บ่เอิ้นดอกเขาบ่ถามฮอดเฮาไปบุญบ้านเพิ่นว่า ทำท่าเมาเหล้าเสยพู้นแหล้วย้านหมู่มากินนำ นั่นเห็นบ่คนขี้ถี่โอ้ยหมู่ ต้องกินต้องทานต้องบริจาคสะสมบุญกุศลไว้ให้ภายภาคหน้าให้ได้อยากได้กิน การทานนี่ยังบ่ทันเก่งเลย รักษาศีลเนี่ยอันดับสองเจริญภาวนาอันดับสาม
ยังไม่ได้ทันไปเที่ยงดิ
ครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็เล่ามามื้อนี้
คิดตอนใดก็ไป
รายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่อง สนทนาพาทีพาใส่กับท่านในวันนี้มาแล้ว
เที่ยวไปเขากินข้าวหรือว่า
ก็ขอหวังว่าบ่ได้เป็นผู้เป็นผู้วิเศษดอกผู้ขาก็ได้
เที่ยงถึงเย็นนั่นมันบอก
บ่แม่นคนวิเศษบ่แม่นคนวิโสบ่แม่นพระอรหันต์บ่
เย็นเขาก็จะกลับบ้าน
บ่
แม่นพระอริยบุคคล แต่ว่าประสบการณ์ที่ตัวเองมีมาเล่าให้พวกเราฟัง
คุณว่าแบบมาจากทางอื่นเขาก็มาเรื่อยๆนะ
เมื่อเล่าให้พวกเราฟังก็นำไปปฏิบัติไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพวกเราเพียงแค่นี้เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันที่โรงทานวัดผาสุก
เขาบ่ได้กินเป็นเวลา
วัดป่าผาสุกการาม บ้าน เอ่อหนองกรุงเอ้ยบ้านผาสุกตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองเอ้ยอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ สำหรับตอนนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณที่กด Subscribe กดติดตาม ฟังรายการครูเนาว์เล่าทุกเรื่องครับสวัสดีครับ